สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อย1คันนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อแม็กนะฮะสีขาวน้ำเงินนะฮะตัวนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ลูกค้ามาทั้ง ฝนเลยนะครับผมนะช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะฮะ วันนี้ก็ฝนตกปรอยๆนะฮะแต่ว่าก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านของเรานะครับ วันนี้ก็ปล่อย1คันก็จะเป็น Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีขาวน้ำเงินนะฮะคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายเรียบร้อยเลยนะครับผมนะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะฮะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังจะออกรถใหม่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะ สวัสดีวันที่ 18 นะฮะกรกฎาคม 2567 นะฮะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ นี่ฮะบรรยากาศนะครับ ฝนก็ ปรอยๆนิดๆนะครับ แต่ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะมาทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กสีขาวน้ำเงินนะฮะคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายเรียบร้อยเลยนะครับนี่ฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่า ไม่เอาพลาสติกออกนะครับ ลูกค้าจะขับกลับบ้านนะครับกลัว เปียกฝนนะครับ นี่ฮะ คันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะฮะสำหรับตัวรถนะฮะเงินสดร่วมจดทะเบียนนะครับสำหรับราคาเดือนกรกฎาคมที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายอยู่ที่ 58,500 บาทนะครับ ส่วนตะกร้าหน้า 371 บาทนะแล้วก็กันลาย 161 บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องซื้อใส่นะครับ ของเราก็จะมีของแถมก็จะมีหมวกกับเสื้อนะครับผมนะฮะ เนี่ยใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ อันนี้ก็อุ่นเครื่องนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะฮะตัวนี้ไฟหน้านี่เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ มีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะบางท่านนี่ ก็ไม่อยากใส่ตะกร้านะฮะกลัวว่าจะบังไฟเลี้ยวนะฮะนี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับ ก็มองเห็นนะฮะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะก็เห็นไฟอยู่นะครับ มันกระพริบเห็นอยู่นะครับผมนะฮะ แต่ถ้าใส่ไปก็สวยนะครับสำหรับตะกร้าหน้านะฮะเวลา เราซื้อของซื้ออะไรนะฮะก็สามารถ ใส่ข้างหน้าได้นะครับ เนี่ยสวยนะครับสีนี้นะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวตัดด้วยสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันลายนะฮะกันลายนี่ของแท้เลยนะครับเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็แข็งมากนะครับ เวลาเราซื้อของนะฮะแล้วก็วางของตรงนี้นะฮะ ก็จะไม่โดนเนื้อสีนะฮะ ของตัวรถนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบไมค์นะฮะไมค์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะเกียร์น้ำมันระยะทางนะครับครั้งแรก 1,000 กิโลนะฮะตัวข้างหลังไม่ต้องนับนะฮะนับตั้งแต่เลขศูนย์ขึ้นไปนะฮะ 1,000 กิโลเมตรแรกให้นำรถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพอต่อไปก็ 4,000 นะครับแล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะฮะ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะครับนี่ฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะตัวนี้ข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ นี่ฮะสวยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีขาวผมว่าสีนี้สวยนะครับ ตัวนี้นะฮะไฟท้ายนี่เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ นี่ฮะร้านของเราก็ร้าน Honda BY นะฮะสาขาอำเภอกระสังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หมายเลขตัวถังแล้วก็วันเดือนปีผลิตนะฮะคันนี้ก็ผลิตวันที่ 25 มิถุนายน 2567 นะฮะส่วนวันนี้ก็วันที่ 18 กรกฎาคมนะขายได้แล้วนะครับ เนี่ยสีนี้สวยนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ โทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะฮะที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับผมนะฮะ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบทนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะแนะนำตัวนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับตัวนี้คุณพ่อคุณแม่นะฮะ มาออกให้ลูกนะฮะ ลูกบอกว่าจะเอาไปขับวินนะฮะ ลูกบอกว่าขับวินนี่ ต้องเอาเวฟ125นะครับเพราะว่าเวฟ110น้องเขาบอกว่า คันเล็กเกินไปนะฮะก็เลยอยากได้125นะฮะก็เลย มาออกที่ร้านนะครับของเราก็เลยจัดราคาโปรโมชั่นให้นะฮะ 58,500 บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้น้องก็เดินสอบถามมาหลายร้านเหมือนกันนะครับผมนะน้องบอกว่าถูกใจในราคาร้านนี้นะฮะแล้วก็ดูในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ก็เลยให้พ่อให้แม่มาซื้อที่นี่นะครับผมนะ แล้วก็เขียนมาเลยนะครับว่าใส่ตะกร้าใส่กันลายนะฮะเอารถเอาตัวสีขาวน้ำเงินนะครับผมนะฮะ คุณพ่อคุณแม่ก็มาแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 9 โมงนะครับ50 นาทีนะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าได้ฤกษ์ก่อนเที่ยงนะครับผมนะฮะแต่ว่าลูกค้ามาประมาณ9 โมงนะฮะตอนนี้ก็กำลังจ่ายตังค์นะฮะออกใบเสร็จอยู่นะครับ มาในช่วงเวลาฝนโปรยด้วยนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ที่บุรีรัมย์ก็มีฝนตกนะฮะฝนตกทั้งวันเลยนะครับผมนะฮะ บรรยากาศก็ ครึ้มๆนะครับผมนะฮะ แต่ว่ายังดีนะครับที่ลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านของเรานะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะ คันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดนะฮะ เงินสดนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่ 58,500 นะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2024 นะฮะสีขาวน้ำเงินตัวนี้นะฮะเงินสด 58,500 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพอดีลูกค้ามารับรถแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ